อยากฟังขนมหวานแรปอีกครั้งหนึ่ง <chuckles>
ตื่นเต้น
เย้
เย้
เย
ไปไป้ไป
อ่าอยากให้ทุกคนช่วยโยกย้ายไปด้วยกันนะคะ เพราะมัน
ย้าย โยกไปถูกทางไหม
เยอะเยอะเยอะ อ่ะไปทางซ้ายเหรอ
โย อ่ะโย
ไอโย
เริ่มแล้วนะคะ
เยอะ
หนึ่งสองสาม ที่ไม่มีใครสักคนที่เชื่อว่าคนเรานั้นต้องบินได้และโลกนี้ก็คงไม่มีเครื่องบินจากสองพี่น้องตระกูลไรท์ถ้าฉันชอบเธอและเอาแต่คิดก็คงต้องอยู่แค่ไกลๆมันคงไม่ผิดที่จะทำให้เธอรู้ว่าฉันคือคนที่ใช่มีฝันแล้วอยู่เฉยๆก็คงเป็นได้แค่ฝันแหละเจอคนที่ใช่แล้วมองเฉยๆก็คงเป็นได้แค่เพื่อนแหละถ้ามีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ก็คงเสียดายตายเลยแหละไม่เชื่ออย่าเชื่อก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู เอ้ย
อ๋อ
<laughs> โอ๊ย ดีอะ เลิศ เลิศมากนะคะ
วันนี้ มันหนูโดนแกงเลยอ่ะวันเนี้ยแปลกๆฮะ
<chuckles> วันนี้มีเพื่อนๆช่วยคอยแบบเป็น cheer up ให้ด้วยนะ เหมือนแบบเราอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ต <chuckles>
มันอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณ
เออ หยดน้ำบอกว่าเป็นคนกินเก่ง ถ้ามีอาหารอย่างเดียวบนโลกที่เหลืออยู่ อยาก กินเมนูอะไรคะ
อืม เป็นคำถามที่ยากมากเลยค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบกินหลายอย่างมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าให้เลือกก็น่าจะเป็นซูชิค่ะเพราะว่ามันมีหลายหน้าค่ะ แบบว่ามีให้เลือกเราจะได้แบบว่าได้กินหลายๆแบบค่ะ
อา โอ๊ย เป็นคำตอบที่ดีนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแบบเลือกหน้าได้เนาะว่าจะเป็นหน้าอะไรเนาะ โอเคค่ะคำถามค่ะ
น่ารักหรือเปล่าคะ
ของ พี่
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันค่ะ
หนูยอมครับ ครับ
<chuckles> วันนี้นี่ก็คือหงหยกเป็นแบบ MVP ไหมเนี่ย <chuckles>
ยอมครับยอมครับ มอบ มอบของให้เลยครับ
ยอมกันเลยทีเดียว
ครับ
หงหยก โอ้โฮ หวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะคะ หลายคนวันนี้ <chuckles> บอกว่าตัวเองมีนิสัยแปลก อยากรู้ว่าแปลกยังไง
อ๋อ
<chuckles> อันนี้เป็นแฟนๆที่เขาติดตามกันมาแน่นอนเลยแบบนี้
ก็จริงๆแล้วหนูเป็นคนงงๆอะแบบ นิดนึง เหมือนกับว่าเป็นคนคอนฐานในตัวเองพอสมควรเลยค่ะแบบ เมื่อก่อนเต้นฮิปฮอปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ชอบไอดอลคาวาอี้อะไรอย่างงี้แล้วก็อาจจะแบบ
อืม
เหมือนกับเราถนัดเต้นมากๆค่ะแต่ว่า เราก็เอาร้องเพลงมาแข่งอะไร feel แบบเนี้ยค่ะ
อืม
เหมือนกับหนูก็รู้แหละว่าพี่มานุยากมากเลยที่จะไปแข่งกับเขาแต่หนูก็ยังบ้าจะไปแข่งกับเขาอีก
<chuckles>
หนูก็งงเหมือนกัน แต่เขาก็คือสิ่งที่แปลกๆมากๆ
เออๆ อา
ไอ้แต่ถือพี่เก่งมากพี่กล้ามากเลย
โอ้โหกราบขอบพระคุณค่ะ มายก
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
เอออันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแฟนๆก็เลยแซวเนาะว่าแบบเอ้ยดูเป็นแปลกๆอะไรอย่างงี้
แต่ก็หนูแบบอย่างหนูอย่างเงี้ยค่ะเต้นฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอจริงๆแล้วก็ชอบอะไรที่ดูน่ารักสวยๆเหมือนกับคนอื่นเหมือนกันเราไม่ได้เป็นคนห้าวเท่นะคะแค่เป็นคนงงๆ
อืม อืม <chuckles> เป็นคนงงๆ
<laughs>
แค่เราชอบหลายอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แปลกๆก็สามารถมาศึกษาช้าได้นะคะถ้าใครอยากจะมาศึกษาเราก็ศึกษาดูใจกันได้นะคะ
<chuckles> <chuckles> ศึกษาดูใจกันด้วย <chuckles> โอเคค่ะ
ติดพี่ ติดพี่หยกมาแล้วอ่ะตายแล้วพี่หยกเริ่มแพร่เชื้อ
<chuckles>
<laughs>
วันนี้เราจะมีคนโปรยเสน่ห์หลายคนนะคะ <chuckles> 15ค่ะ ของขวัญที่อยากได้
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเอาอันนี้ได้ไหมคะติด unit 2 5G ค่ะ เย้
ขอด้วยได้ไหมคะขอร่วมด้วยได้ไหมคะ
ขอของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะ
<laughs>
<chuckles>
ขอร่วมด้วยค่ะ
คำถามของหนูกำลังงงมากเลยค่ะ
อะไรมินนี่
<laughs>
อันนี้เป็นของขวัญที่หลายๆคนอยากได้เหมือนกัน <giggles> โอเค
เฮ้ยวันเกิดหนูเพิ่งผ่านไปนะคะหนูควรได้เออขอขวัญวันเกิดหนูเพิ่งผ่านไป
ไม่
เดี๋ยววันเกิดหนูจะผ่านมาแล้ว
<chuckles>
แต่วันเกิด
นะคะให้ก่อนได้
แต่วันเกิดหนูกำลังจะถึงแล้วนะคะ
โอ้
<laughs>
สุดเลยพี่หยก
แต่ว่าผมอยากได้คำถามข้อนี้นะคะ
<chuckles>
<laughs>
พวกคุณไม่เลือกเลข15เองพวกคุณไม่ได้
<laughs> เออมีการขิงเรื่องคำตอบกันเกิดขึ้นนะคะโอเค <chuckles> อยากขอเคล็ดลับความมั่นใจและมองโลกในแง่ดีของน้องมินนี่ค่ะ
โอ้อันนี้ตอบยากเลย <chuckles> ก็ <coughs> ความมั่นใจเหรอคะก็ หนูเหมือนหนูเรียนมาตั้งแต่เด็กว่าทุกคนมีความเก่งแล้วก็ความสวยเป็นของตัวเองค่ะเพราะว่าทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าแบบคนมันต่างกันอ่ะไม่งั้นพระเจ้าเขาจะสร้างให้มันมีแบบ คนต่างๆกันทำไมถ้าสมมติเขาคิดว่าแค่คนเดียวสวยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ หนูก็เลยมีความมั่นใจในแบบนั้น แล้วก็เคล็ดลับในการมองโลกในแง่ดีนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยต้องมองหลายๆมุมก่อนหลายๆแง่ แล้วก็เลือกแค่แง่ดีมาคิดไว้ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ หนูก็ สามารถคิดแบบเวลาหนูคิดหนูก็คิดในแง่ลบได้เหมือนกัน แต่ว่าหนูเลือกแค่แง่ดีที่จะเก็บเอามาคิดต่อ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือ อย่าจมอยู่กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเราไปแก้ไขมันไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ทำให้ตัวเองแบบณตอนนั้นน่ะดีที่สุด ทำให้ตัวเองดีที่สุด แล้วก็ทำให้วันต่อๆไปดีที่สุดค่ะ
อื อืม ปรบมือค่ะ <chuckles>
หนูพูดรู้เรื่องไหมคะ
เออเรียกว่า รู้เรื่องค่ะเป็นเหมือนว่าเราก็ไม่เก็บเอาเรื่องที่แย่ๆเนี่ยมาคิด ให้ยาวนานเนาะแต่สิ่งที่เราจะไปต่อก็คือการเอา ในแง่คิดดีๆเนี่ยเอามาใช้ต่อนั่นเองเนาะเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ